ไม่ใช่
อ้าว เจ้าของรถเปล่าเนี่ย
เฮ้ยหนู
อะไรแล้ว
โอ้เมียจ๋า
เฮ้ย ใครอะใครลูกเต้าเหล่าใคร
เลือก location ผิดมากเลยเลือก
ใคร
location ผิดมากเลย เอาใหม่
อยู่ดีๆก็เดินปรีมาหาผมอะ
อะไร
หนูบ้างนี้หนู
เกือบแทงเอาเมื่อกี้เนี่ย
หนูบ้างนี้ หนู หนูมันเกิดอะไรขึ้น
หนูหนีออกจากบ้านแฟนมาพี่
หนีออกจากบ้านแฟน
หนูโดนมันตบตี มันข่มขืนหนู
เฮ้ย
อุ้ย
นี่เขาโดนข่มขืนมามึงไม่ตกใจอะไรกันเลยเหรอ ฮะเรียกเอายืนเล่นไฟมึงทำอะไรเนี่ยแจ๊ด
ไม่ก็พี่เคลียร์เขาไปสิพี่
ไม่ใช่ก็มาฟังเรื่องเขาสิเขาโดนข่มขืน
ยังไงอะ
เขาไม่ได้อยู่กับคนรักแต่นั่นมันข่มขืน
มันยังไงมา
เล่าช้าๆค่อยๆเล่า
มันยังไง
ใจเย็นๆ
วันนั้นนะพี่หนูอยู่บ้านของหนูดีๆนะ มันก็บุกเข้ามาในบ้านพี่
เดี๋ยวนี่มึงรอฟังหรือรอต่อคิวเขาเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ตั๊ก
เดี๋ยว
โทษพี่
โอ้ยถอยแทบไม่ทัน
พี่
นี่มัน
หลังจากนั้นนะมัน
โอ้สะอื้นสะอึกสะอื้น
ไปกินน้ำไปไปกินน้ำไป
แล้วหนูจะให้พวกพี่ช่วยยังไงอ่ะ
หนูอยากตบมันคืนแต่ว่ามันอยู่ไกลพี่
แล้วทำยังไง
หนูขอตบพวกพี่แทนได้ไหม
บ้าไงเราไม่ได้
พี่ไม่ใช่ผัวหนู
เอางี้ พี่จะยอมเนี่ย 4-5 คนยืนอยู่เนี่ยหนูจะเลือกใครให้เป็นแฟนหนูอะ
พี่ขอบคุณนะ
หนูจะเลือกใครเลือกเลยลูก
นี่พี่คนนี้พี่คนนี้
เพื่ออะไรทำไมเพราะอะไรถึงเลือกผู้ชายคนนี้
หน้าอะไรแฟนหนู
โอ้หน้าใครแฟน
หน้าลูกครึ่งเหมือน
สมมติว่า เขายืนอยู่นี่แล้วหนูเดินมาหาเขาแล้วก็ระบายกับเขา
ไอ้เละเละ แล้วไอ้ชาติชั่ว
อย่าหลบอย่าหลบเขาอย่าหลบ
เดี๋ยวจบเลยคุณการแสดงคุณเล่นมากลัวแหยงๆหลบไปได้ปะ แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
เล่นให้สุดไปเลย
นี่คนนี้สุดทุกอย่าง
ไม่หลบด้วย
ไม่มีหลบ
แจ๊ดมาให้น้องระบาย
ไอ้เลว เลวเลวเลว
โอ้โหหนักชิบ
อันนี้ได้ระบาย
ตัวมันไม่นั่ง
โอเค
ได้ระบายไปแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะ
อะไรนะ
มันยังขาดอยู่เพราะว่าเขาตบหัวหนูด้วยไง
แจ๊ดไปแล้วตักไปแล้วเหลืออีก2 คนจะเลือกใคร เฮ้ยไปไหนอะคม
มันพักเที่ยงอยู่โน่นเดี๋ยวถ่ายมันเครื่องคันโน้น
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าเขามาเอาตอนเย็น
แรกเราหัวไม่ร้อนอ่ะ
ก็ไปโกนสิ
ขอโทษนะ
ไม่ต้องไปเก่ง ไม่ต้องไปกลัวแสดงอะไรแสดงให้เต็มที่ ฟังนะ แล้วก็ไอ้เดี๋ยวนึงนะ ไอ้ช่างหน้าใครปัดแก้มให้กูเนี่ย แล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
คือจะโทรไปด่าเขา
ฮัลโหล หมอครับถ้าสมมติเราเจ็บจากแก้มเนี่ยจนสะเทือนไปถึงเหงือกนี่ผมจะเป็นอะไรมากไหมฮะ ครับครับได้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหปรึกษาหมอเลย